สวัสดีครับพบเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระกุพระเกจิอาจารย์และก็เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ครับท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยและก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมได้ทั่วโลกนะฮะและเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมเทปซึ่งทางทีมงานได้บันทึกเทปในพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะพิธีอาบน้ำมนต์พระจันทร์แล้วก็พิธีพุทธาเทวาภิเษกครับไม่ว่าจะเป็นลูกพญานาคลูกสะกดพญานาคหนุนดวงหรือพระขันเรียกทรัพย์หรือเสือมหาบารมีมหาอำนาจแล้วก็พิธีบูชาเทวดานพเคราะห์แล้วก็เททองพระกิ่งจันเพ็ญอภัสโลนะฮะครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะฮะเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านจดแล้วก็โทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยนะฮะนี่คือเบอร์โทรศัพท์ของวัดป่าโนนแพนนะฮะเราไปดูครับพระอาจารย์บุญอุ้มพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ครับวัดป่าโนนแพนอำเภอบ้านแพนจังหวัดนครพนมครับท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์เป็นพระเถระอาจารย์ที่สืบสานตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำโขงตำนานพระเกจิอาจารย์ได้สร้างวัตถุมงคลไว้นะฮะครับนี่คือลูกสะกดพญานาคหนุนดวงครับมีความเชื่อกันว่าถ้าบุคคลใดได้มีลูกสะกดพญานาคหนุนดวงของพระอาจารย์บุญอุ้มครับจะมีคนเกื้อหนุนจุนเจือมีคนสนับสนุนนะฮะนาคก็คือตำนานของความเชื่อตำนานของความร่มเย็นเป็นสุขตำนานของความสุขความสบาย พระอาจารย์อุ้มก็ได้รวบรวมแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลมาเททองหล่อหลอมเป็นลูกสะกดพญานาคหนุนดวงแล้วนี่คือใส่ในตลับไม้ก็จะมีไม้ตะเคียนทองแล้วก็ไม้พุทธไม้จันทร์นะฮะครับเราจะให้ดูตำนานของพญานาคครับใต้ฐานก็จะมีจารึกพระอาจารย์บุญอุ้มวัดป่าโนนแพนนะฮะนี่คือเรื่องของนาคครับมีความเกี่ยวข้องโยงใยกับพระพุทธศาสนาครับมีตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนี่คือนาคนะฮะแห่งลำแม่น้ำโขงหรือลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะตามวัดวารามต่างๆก็จะมีนาคครับนาคก็จะพาทุกท่านไปสู่สวงสวรรค์ไปสู่โลกพระศรีอริยเมตไตรครับทางขึ้นมณฑปทางขึ้นเจดีย์ทางขึ้นโบสถ์ทางขึ้นวิหารก็จะมีบันไดนาคที่ท่านเห็นอยู่นะฮะแม้แต่ ช่อฟ้าบรรยากาก็จะมีนาคครับนี่เราให้ดูพระบรรยากาศรวมๆนะฮะแม้แต่ว่านก็จะมีว่านพญานาคราชนะฮะครับโบราณครับก็เขาพูดถึงเรื่องนาคเนี่ยมีความยิ่งใหญ่มีความเรียกว่าทำให้ มนุษย์ทุกคนนี้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็จะมีเสือนะฮะเสือคือมหาบารมีมหาอำนาจพระอาจารย์บุญอุ้มก็ได้รวบรวมแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลนำมาเททองรอหลอมเป็นเสือนะฮะครับก็ใต้ฐานก็จะมีอุดผงครับผงพุทธคุณผงกระเบื้องเก่า155 ปีจากองค์พระปฐมเจดีย์และทุกตัวนะฮะจะมีหมายเลขและจะมีโค้ดและนี่คือพระขันเรียกทรัพย์แกะจากเขาไฟเผือกนะฮะแกะจากเขาไฟเผือกซึ่งโดนฟ้าผ่าตายเป็นตำนาน สร้างตามแบบฉบับโบราณทุกประการนะฮะครับนี่คือพระขันเขาไฟเผือกแล้วก็จะมีพระขันครูนะฮะครับก็ท่านลองโทรศัพท์ไปสอบถามนะผมไม่ทราบว่าหมดหรือยังหรือมีอันไหนที่จะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะฮะครับก็แต่ละด้ามก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นงานมือทำแต่ละอันจะไม่เหมือนกันเลยนะฮะครับเป็นเขาไฟเผือกแล้วก็จะมีพระกิ่งพัสโลกิ่งจันเพนนะฮะครับนี่เบอร์โทรศัพท์ของพระกิ่งท่านที่จะโทรสอบถามพระกิ่งนะฮะจะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะพร้อมทั้งพระชัยที่ได้วันนั้นได้ประกอบพิธีเททองที่มณฑลพิธีที่วัดป่าโนนแพนนะฮะในวันที่ 21 ตรงกับวันอาทิตย์เป็นวันที่พระอาจารย์อุ้มได้ประกอบพิธี พุทธาเทวาภิเษกแล้วก็ทำน้ำมนต์พระจันทร์และเททองพระกิ่งนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปชมบรรยากาศซึ่งทางทีมงานได้บันทึกเทปในวันที่ 21 ตรงกับวันอาทิตย์เป็นวันที่อาจารย์บุญอุ้มได้ประกอบพิธีหลายอย่างปลุกเสกพุทธาเทวาภิเษกแล้วก็ทำน้ำมนต์พระจันทร์แล้วก็เททองหล่อพระกิ่งนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นี่คือถังที่ใส่น้ำมนต์นะฮะครับก็จะมีรูปเทวดานพเคราะห์ก็จะมีประชาชนเนี่ยเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศก็มาบูชาเทวดาประจำวันเกิดของแต่ละวันนะฮะครับที่มณฑลพิธีก็จะมีติดพยัญครับพยัญเป็นหนุมานเขาเรียกว่าหนุมานพญาชิงชัยนะฮะเราต้องชิงชัยชนะก่อนไม่ว่าจะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บความยากความจนความทุกข์ความร้อนก็จะมีทั้ง3สีมีสีแดงสีดำสีเหลืองนะฮะสีแดงก็คือพระอาทิตย์สีเหลืองก็คือพระจันทร์สีดำก็คือพระราหูนะฮะครับนี่ก็มีมวลมหาประชาชนมาจุดธูป บูชาเทวดาประจำวันเกิดแต่ละวันนะฮะครับทางพระอาจารย์อุ้มก็ได้ติดรูปเทวดาประจำวันเกิดไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็พระเกศและพระราหูนะฮะทุกคนมีความเชื่อว่าถ้าบูชาเทวดาประจำวันเกิดเสร็จแล้ว เวลามีเรื่องที่ไม่สบายอกสบายใจเทวดาก็จะลงมาช่วยทันทีเลยนะครับนี่คือบรรยากาศภายในวันที่ 21 ที่พระอาจารย์บุญอุ้มได้ประกอบพิธีทำน้ำมนต์พระจันทร์แล้ววันนั้นก็จะมีพิธีปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นลูกสะกดพญานาคหนุนดวงหรือจะเป็นเสือมหาบารมีมหาอำนาจหรือจะเป็นพระขันเรียกทรัพย์หรือจะเททองหล่อพระกิ่งนี่ครับพระอาจารย์บุญอุ้มอภัสโลนะฮะครับพระเกจิดังแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเจ้าวาดวัดป่าโนนแพนอำเภอบ้านแพนได้ประกอบพิธีจุดเทียนชัยครับในภายในพระมหาธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุวันนั้นก็จะมีพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์ก็จะมาสวดคาถาจุดเทียนชัยแล้วก็จะมีพระคณาจารย์ก็มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะรอบ ภายในและภายนอกนะฮะครับเขาเรียกว่าวัตถุมงคลดีทั้งนอกดีทั้งในนะฮะครับเป็นคติความเชื่อมาตั้งแต่โบราณพระอาจารย์บุญอุ้มถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ วัดป่าโนนแพนขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะและอาจารย์บุญอุ้มก็ยัง นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับวัตถุมงคล ลูกสะกดพญานาคหนุนดวงหรือจะเป็น เสือมหาบารมีมหาอำนาจ หรือจะเป็นพระขันเรียกทรัพย์หรือจะเป็นการเททองรอพระกิ่งอภัสโรกิ่งจันเพนพร้อมทั้งพระชัยนะฮะครับวันนี้ก็ยังมีมหาประชาชนนี่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะวัดป่าโนนแพนธรรมดาเป็นวัดที่มีอาณาบริเวณฟ่างฝางแต่วันนั้นดูแลแคบไปเลยนะฮะครับก็จะมีข้าวปลาอาหารนี่ครับภายใน บริเวณวัดภายในมณฑลพิธีครับจะมีมหาประชาชนครับมานั่งเขาเรียกว่านั่งภาวนาสมาธิแล้วก็นั่ง เรียกว่าภายในมณฑลพิธีข้างบนศีรษะก็จะมีพยัญเป็นพญาชิงชัยอาจารย์บุญอุ้มก็ได้นำแบบของ เรียกว่าตามตำรับตำราพิชัยสงครามพยัญนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับต้องเรียนตรงนี้นะฮะแจกกับทุกท่านครับ ฟรีทั้งหมดนะฮะก็จะมีสีแดงสีแดงคือเป็นสีของพระอาทิตย์สีเหลืองเป็นสีของพระจันทร์นี่คือแผ่นยันแผ่นจานที่อาจารย์บุญอุ้มครับได้จานอักขระไม่ว่าจะเป็นณหรือจะเป็น โมหรือจะเป็น เรียกว่าณต่างๆนะฮะที่จะประกอบพิธีเททองหล่อพระกิ่งจันเพนหรืออภัสโลในคืนวันที่ 21 นะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศนี่คือภายในพระมหาธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็จะมีพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์ สวดคาถามหาพุทธาภิเษกนะฮะนี่คือการหลอมไฟ หลอมแล้วก็มีแผ่นยันแผ่นจานและโลหะธาตุที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็น ทองคำจะเป็นเงินจะเป็นสำริดจะเป็นเครื่องใช้โบราณนะฮะก็เททองหล่อ ในเบ้าไฟก็จะเผาไหม้ความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรนี่คือพระอาจารย์บุญอุ้มอภัสโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะได้สืบสานตำนานนี่ครับมวลมหาประชาชนก็ได้เริ่มทยอยเข้ามาในมณฑลพิธีครับมาไหว้มาบูชาเทวดาประจำวันเกิดและบางท่านก็มาจับจองที่จะได้พยัญไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำครับก็ถือว่าเป็นของมงคลมีเงินมีทองซื้อไม่ได้เป็นพยัญพญาชิงชัยเขาบอกว่าทำการใดก็แล้วแต่เราต้องชิงชัยชนะก่อนชนะความยากความจนชนะความทุกข์ความร้อนชนะโรคภัยไข้เจ็บชนะสิ่งที่ไม่ดีนี่คือหม้อน้ำมนต์พระจันทร์นะฮะครับก็จะประกอบพิธีตั้งแต่เช้านี่ครับก็จะมีพระอาทิตย์ครับตอนเย็นก็พระอาทิตย์ทรงกฎนะฮะก็เราจะเห็นบรรยากาศรวมๆนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูลูกสะกดพญานาคหนุนดวงครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะลูกสะกดพญานาคหนุนดวงก็จะเป็นเนื้อ โลหะผสมเป็นเนื้อทองทิพย์ครับจะมีนาคคู่สองข้างนาคก็คือบ่งบอกถึงความ เรียกว่าช่วยเหลือจุนเจือหรือเป็นเรียกว่าความร่มเย็นเป็นสุขนะฮะครับจะใส่พร้อมทั้งตลับไม้พุทธไม้จันทร์อย่างดีนะฮะครับก็ท่านลองโทรศัพท์ไปสอบถามผมไม่ทราบว่าหมดหรือยังทุกองค์ทุกดอกนะฮะจะมีหมายเลขประจำลูกสะกดพญานาคหนุนดวงนะฮะจากนั้นก็จะพาไปดูเสือมหาบารมีมหาอำนาจเสือก็จะมีทั้งเนื้อทองทิพย์แล้วก็เนื้อโลสำริดลมดำนะฮะครับมีหมายเลขหมดเลยครับและจะมีเนื้อนวโลหะมีจำนวนนิดเดียวครับเนื้อนวโลหะเสือทุกตัวเขาจะมีหมายเลขครับเราจะให้ดูชม แบบว่าใต้ฐานของเสือก็จะมีอุดผงพุทธคุณ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีบรรจุผงกระเบื้องเก่า155 ปีครับจากองค์พระปฐมเจดีย์ครับแล้วอาจารย์บุญอุ้มก็จะมีจานตะกรุดฝังไว้ที่ใต้ฐานเสือทุกตัวครับเป็นจานสดนะฮะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยจากเสือนะฮะก็จะมี พระขันเรียกทรัพย์ครับพระขันนี่นะฮะสร้างตามแบบฉบับโบราณทุกประการจากเขาไฟเผือกนะฮะครับซึ่งโดนฟ้าผ่าตายครับก็ได้เขาไฟเผือกเก่าสมัยที่หลวงปู่โศกวัดปากคลองมังคกท่านยังไม่ละสังขารแล้วก็มีศิษย์ของหลวงปู่โศกแล้วก็ได้นำมาถวายพระอาจารย์บุญอุ้ม ครับบางท่านสงสัยว่าทำไมมีสีดำแจมอยู่สีดำก็คือพระราหูเสด็จครับอยู่ในเขาเดียวกันสีดำผมคิดว่าน่าจะไม่มีเหลือแล้วนะเพราะว่ามีคนรู้เรื่องราวของเครื่องรางของขลังเรื่องราวของคงทนสิทธิ์นะก็แล้วก็ยังมีพระขันครูพระขันครูใหญ่ๆนะฮะด้ามก็จะทำจากไม้พญาดำดงแล้วก็จะเป็นพวกกระดูกหรือจะเป็นพวกงาหรือจะเป็นพวกเขี้ยวเสือนะฮะครับก็เป็นงานมือซึ่งทำแต่ละอันนี้จะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะบางท่านบอกเอ๊ะทำไมอย่างนี้ครับทำจากเขี้ยวเสือไฟนะฮะครับเป็นพระขันครูนะฮะครับก็ท่านก็คอยติดตามเรื่องราวของพระอาจารย์บุญอุ้มวัดป่าโนนแพนนะฮะครับเราจะให้ไปดูพระกิ่ง พระกิ่งจันเพนพระกิ่งอภัสโลนะฮะเราไปดูครับรูปพระกิ่งนะฮะครับท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนี่คือพระกิ่งที่เททองในวันที่ 21 นะฮะครับท่ามกลางมวลมหาประชาชนนี่เยอะมากครับพระกิ่งทุกองค์ก็จะมีหมายเลขและจะมีโค้ดนะฮะตอนนี้ก็เปิดให้ท่านสั่งจองทองคำเงินหมดเรียบร้อยแล้วนะเหลือแต่เนื้อนวโลหะนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาทุกท่านไปเข้าพิธี ในพิธีที่จะมีมวลมหาประชาชนมาร่วมพิธีขับน้ำมนต์พระจันทร์แล้วก็มีมาบูชาเทวดานพเคราะห์แล้วก็พระก็เจริญพุทธมนต์ปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วก็มีพิธีเททองนะฮะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ